Radio contact with the outside.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับวิทยาจารย์และพวกผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเลเวล 63 ทุกคนจะได้อะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก นั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว ไม่ว่าคุณจะเติมเกม Douluo Dalu หรือเกม Genshin Impact หรือเกม Tower of Fantasy อะไรต่างๆ ทุกคนก็สามารถเลือกเติมกับร้าน PowerPay ได้นะ สามารถ search ไปใน Facebook ว่า PowerPay หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ ทางร้าน PowerPay เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมง และเรื่องของการเติมเนี่ยเติมถูกเติมไวอย่างแน่นอน รับประกันได้เลยนะ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาตอนเลเวล 63 กันเลย ก็จะเป็นทางด้านของปาล่าวิญญาณในตรงนี้เลยนะ อย่างแรกเนี่ยตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น 80,000 ปีครับ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยตีง่ายขึ้น แน่นอนครับ ตรงนี้เป็น 80,000 ปี ตรงนี้ก็ต้องเป็น 90,000 ปี ซึ่งสำหรับใครที่จะตีขึ้นแสนปีเนี่ยมันง่ายกว่าเดิมครับ เพราะว่าเนื่องจาก 90,000 ปีเนี่ยมันมีการันตีแล้ว แต่ ผมเล่นมา 3 วันครับ ยังไม่ drop สักอัน <laughs> นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของปราณฟ้าดิน 90,000 ปี ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องตีการันตีแล้ว รอตีการันตีแค่แสนปีอย่างเดียว 90,000 ปีเนี่ยเราก็มีการันตีแล้ว ดังนั้นเลเวล 63 ครับ คุณสามารถตีวงแหวนแสนปีได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็อย่างที่ 2 ถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านเสียวอู่เนี่ยตอนเลเวล 63 จะเป็นทางด้านของยากเย็นเนาะ จะเป็นทางด้านของเสียวอู่เนี่ยสังเวยวงแหวนแล้วคุณเนี่ยจะได้ดอกฤดีอาวรณ์ครับ โดยดอกฤดีอาวรณ์เนี่ยเป็นขั้น 100,000 ปี เราสามารถเอามาอัพตัวละครได้ในส่วนของตรงนี้ไหนวะ ทักษะใช่ทักษะนะครับผม แล้วก็เอามาอัพได้บอกเลยว่าค่าพลังเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แต่ผมใช้ดอกฤดีอาวรณ์ไปแล้วก็เลยไม่ได้กดให้ทุกคนดูนะ และก็ไม่เป็นไรครับ เรายังมีร้านค้าปริศนาแล้วมาที่สำนัก โดยเลเวล 63 แล้วเนี่ยคุณจะปลดของตรงนี้ครับ ดอกฤดีอาวรณ์ขั้น 100,000 ปี ผมก็จะซื้อเลย โดยตรงนี้ครับมันเป็นหวีดดังนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อได้ในรายสัปดาห์หวีดคือรายสัปดาห์เนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าหวีดคืออะไร ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพดูแล้วกันว่ามันจะเพิ่มเยอะมากน้อยแค่ไหน โดยการเพิ่มเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราพลังเยอะมันก็จะเพิ่มเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราพลังน้อยมันก็จะเพิ่มน้อย ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับผม เนื่องจากมันเป็นถึง 100,000 ปี ดังนั้นเนี่ยมันดีกว่า50,000 ปีอยู่แล้วครับ โดยพวก 50,000 ปีอะไรเนี่ยก็จะเพิ่ม ATK เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะต่างๆ นานาเป็น ATK 192 แต่ว่าพอ 100,000 ปีเนี่ยบวก ATK ถึง 700 เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันบวกขนาดไหน โดย status 100,000 ปีก็จะเป็นทางด้านของ ATK เป็นตัวเลขตรงๆเลยนะ จะเป็น 744 ครับ ค่า def เนี่ยบวกมา 248 และ HP เนี่ยบวกมา 6,200 เลย ในตรงนี้เนี่ยก็เป็นการบวกเลขแบบตรงๆเนาะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคุณสมบัติวงแหวนมากกว่า ไม่เป็นไรนะครับผม แบบนี้ก็ 700 เนี่ยมันเยอะมากเลยนะอ่ะล่ะ เดี๋ยวเราไปกดดูกันเลยว่าเราจะได้พลังเท่าไหร่ กดปุ๊บ อ้าว อ๋อ ดูดซับตรงนี้ครับ ปึ้มเข้าไปแล้วเป็นยังไง บวกไปประมาณ 28,000 ครับผม ดอกฤดีอาวรณ์เนี่ยก็จะช่วยให้ทุกคนเพิ่มพลังตัวละครได้เยอะมากยิ่งขึ้น ต่อไปครับอย่างที่ 3 เป็นอย่างสุดท้ายแน่นอนว่าการผ่านด่านนี้เนี่ยเราจะได้วงแหวนแสนปีครับผม ฟังไม่ผิดครับได้เป็นวงแหวนแสนปีฟรีของเสี่ยวอู่แต่ว่าจะโหดหรือไม่ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้เลย โดยเมื่อเราผ่านด่านยากเย็นที่เสี่ยวอู่สังเวยวงแหวนเนี่ยเราก็จะได้เป็นกระต่ายอรชรสังเวย แล้วก็เป็นวงแหวนทางด้านของแสนปี passive skill อาวรครับ ในขณะที่ HP ต่ำกว่า 40%เสี่ยวอูเนี่ยจะปรากฏร่างขึ้นมาใช้ 8 กระบวนสังหารโจมตีศัตรูทำ damage 8 ครั้ง 126%ของพลังโจมตี หากเป้าหมายติดสถานะควบคุมจะทำให้ damage สูงขึ้นถึง 70%แน่นอนว่ามันเป็นการ เรียก damage จากตัวละครนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นเราใช้ถังซานจักรพรรดิย่าเงินครามเนี่ยก็จะ damage น้อยกว่าถังซานค้อน อันนี้ลืมบอกไปว่าดูดซับแบบ limited นะ เป็นวงแหวนเฉพาะใช้ได้สำหรับถังซานร่างจักรพรรดิย่าเงินคราม แล้วก็ถังซานค้อนเท่านั้น โดยมันจะแรงหรือไม่ผมขอสรุปเลยว่ามันเบาครับผมวงแหวนตัวนี้ใช่ครับ ฟังไม่ผิดมันเบา อย่างแรกเลยวงแหวนล้ำค่าเนี่ยเราจะได้เป็น speed ถึง 8 ในด้านของความเร็วเนี่ยเหมาะสำหรับถังซานย่างเงินครามก็โอเคนะครับผมใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใส่กับถังซานค้อนเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ และอีกอย่างเนี่ยมันต้อง HP ต่ำกว่า 40%แล้วเสี่ยวอู่จะปรากฏร่างใช้ 8 กระบวนสังหาร ซึ่งเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เท่าที่เห็นคือมันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใช้วงแหวนตัวอื่น เราตีเป็นแสนปีตัวอื่นเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นตัวนี้เราไม่เอาดีกว่าเมื่อเทียบกับวงแหวนปกติ มาดูวงแหวนปกติกันเมื่อใช้การโจมตีปกติมีอัตรา 50%เสริม damage ให้เป้าหมาย 280% เห็นไหมว่า damage เนี่ยมันจะช่วยให้เพิ่มขึ้นไม่เหมือนกับเสี่ยวอู่ที่จะมาใช้8กระบวนสังหารแล้วก็โหไม่มี damage แต่ถามเรื่องแฟชั่นใช้ได้ไหมอู้ใช้ได้ครับผมนะ เป็นผมก็ถามว่าผมจะใส่ไหมใส่ครับ <laughs> ถามว่าใส่เพื่ออะไรก็ใส่เพื่อความเท่ล้วนๆเลยเพื่อความเท่ครับผมเพื่อแฟชั่นอ่ะสำหรับใครที่อวยก็สามารถใส่ได้ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปวงแหวนตัวอื่นเนี่ยจะสามารถใช้ได้ตลอดทั้งเกมมี passive ที่ดีๆทั้งนั้นเลย แต่สำหรับวงแหวนเสี่ยวอู่เนี่ยจะเป็นการให้เสี่ยวอู่ออกมาปรากฏตัวใช้8กระบวนสังหารแล้วก็หายไปสำหรับใครที่อยากให้เมียออกมานะก็ลองใช้ได้ เอาเป็นประมาณนี้ละกันอธิบายง่ายๆสั้นๆ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับผมนี่ครับเป็นวงแหวนที่ 5 แม่ใส่แล้วหล่อเท่จัดปุ๊บโอเค วงแหวนที่ 5 วงแหวนที่ 6 นะพูดผิด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่าเสี่ยวอู่เนี่ยจะออกมาแบบไหนเดี๋ยวขออนุญาตเปิด cutscene ก่อนนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมขออนุญาตปรับคูณ1นะครับผมเพื่อที่จะเห็นเสี่ยวอู่แบบชัดๆเลยปุ๊บจริงๆแล้ว passive ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางด้านของกระดูกมากกว่านะแต่เขาใส่มาเป็น แบบนี้มันก็เลยแบบ passive มันก็เลยดูแย่ๆหน่อยนะครับผมอ่ะปุ๊บเห็นไหมก็จะออกมาแบบนี้ครับเสี่ยวอู่ปุ๊บปุ๊บใช้8กระบวนสังหารเตะศัตรูยิ่งถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยถูกควบคุมอยู่จะยิ่งแรงขึ้นอีกโอ้โหบอกเลยว่าก็เพื่อแฟชั่นครับผมแฟชั่นแฟชั่นล้วนๆโอเคเดี๋ยวรีให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะปุ๊บ นี่วงแหวนแสนปีใส่เอาไว้ขู่ศัตรูครับผมนะเราไม่ต้องเน้นความแรงเน้นแฟชั่นมากกว่า <laughs> ปุ๊บโดนตีหลังจากที่เลือดเนี่ยต่ำกว่า 40% เสี่ยวอู่ก็จะเริ่มออกมาแล้ว ปุ๊บออกมารอบนี้แหละใช่ปะ เอายังไม่ออกโอเคออกมาแล้วนี่ ออกมาจากถังซานครับแล้วก็ใช้8กระบวนสังหาร รู้สึกว่าน่าจะเป็นการโจมตีศัตรูที่มันทำให้ถังซานเลือดเหลือต่ำกว่า 40% นะอ่ะมาลองดูกันอีกรอบครับผมปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตตีปกติไปก่อน <laughs> เอาตัวนี้แหละเดี๋ยวมันทำตัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนนะครับผมที่จะทำให้เสี่ยวอู่ไปตีได้ ปึ๊บตัวนี้ตีนะ ตี แล้วก็ต้องเหลืออีกโอเคอันนี้ต้องออกไปตีตัวนี้แล้วนะไม่รู้ว่าตีตัวไหนปึ๊บปึ๊บเอ้าถูกปะเนี่ย ไม่ใช่ครับผมแสดงว่าเสี่ยวอู่เนี่ยเป็นการสุ่มนะไม่ใช่ตัวละครที่ทำให้ถังซานเนี่ยเลือดต่ำกว่า 40% โอเคจะเป็นประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าโดยวงแหวนตัวนี้ถามว่ามันใส่แล้วคุ้มไหมผมขอบอกเลยว่าไม่คุ้มครับสิ่งที่เราจะได้คือได้ค่า Def ATK แล้วก็ HP ส่วน Passive เนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยเนื่องจาก Passive เนี่ยไม่ได้ช่วยให้ทำ damage อะไรมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามันแรงกว่านี้มันก็โอเคบางคนอาจจะว่าเฮ้ยใส่ให้ถังซานค้อนสิแล้วถังซานค้อนเนี่ยก็ปั้น ATK ให้สูงๆทำให้เสี่ยวอู่เนี่ยตีแรงนะครับผมบอกเลยว่าไม่คุ้มครับไม่คุ้มอย่างมากเลยอันนี้ผมลองดูแล้วและอีกอย่างเนี่ยวงแหวนล้ำค่าเนี่ยดันเป็น speed ซะด้วยการที่จะเอาไปใส่ให้ถังซานค้อนเนี่ยผมให้ถังซานค้อนใส่ตัวอื่นยังดีกว่าเลยอย่างเช่น passive ที่ตีแล้วจะมี damage เสริมอะไรอย่างนี้นะครับผมมันดีกว่าตัวนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ววงแหวนตัวนี้เพื่อความเท่นะครับผมอย่างเดียวนอกนั้นเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ครับอ่ะและก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเย็นนี้จะมีการ live stream จัด tier list สำหรับใครที่อวยตัวละครไหนหรือว่าเห็นตัวละครไหนโดดเด่นนะครับผมก็สามารถมาเข้าร่วมจัด tier ในตอนเย็นนี้ได้นะจะมีการจัด tier list ระหว่างสาย PVP กับสาย PVE ดังนั้นเนี่ยตัวละครไหนใช้ได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันในเย็นนี้ครับ Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch กู กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะลองทุกวันกูจำแต่เพลง